อ๋อ มันจะเป็น
คันมันแห้งได้ที่มันสิเรียบเนียนเลย ออกสีเทาๆ
คือบอกเดี๋ยวเอาไปตาก
อันนี้ตากได้สบาย เอาไอ้เนี่ย เอาไปจาก
มันจะแน่นกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ มันจะเหนียวแน่น ถ้าแห้งกว่านี้มันก็จะแข็งเลย อันนี้มันชื้น
มันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ
ต้องดี จะดีก็ยังไงตาผู้เห็น
เหลือหมื่น
เออ มัน
เหลือหน่อย เหลือ 8,000
ร้อนๆ เลยอ่ะ ปั่นเป็นหนึ่งมาก เอาบอยเอาไป
แม่น มันต้องฮ้อน